สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนนักเรียนทำใบงานน่ารักน่ารัก โดยใช้แอปที่อยู่ในโทรศัพท์เรานะคะ ก็คือแอป Line Camera นั่นเอง ไปดูกัน
พอหนูโหลดมาแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่แอปของ Line Camera เลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเครื่องมือให้เราได้เลือกใช้หลายอย่างเลย สมมติว่าตอนนี้เราต้องการจะตกแต่งใบงานเราใช่ไหมคะ ก็กดเข้าไปที่ Paint นะคะ เสร็จแล้วจะเจอหน้าตาแบบนี้ให้หนูเลือกขนาดของงานที่ต้องการทำนะคะ ตอนนี้ในแอปอ่ะมันตั้งค่ามาให้เราแล้วคือ 1.1 นะคะ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้าหนูต้องการให้มันเป็นขนาดอื่น เป็นขนาดอะไรได้บ้าง ก็กดเข้าไปที่มุมด้านล่างนะคะ ที่เป็นเลข 1.1 นะคะ ก็กดเข้าไป มันก็จะปรับให้เราเลือกได้เลยว่าเราต้องการเป็นแบบไหน ถ้าเราต้องการไซส์กระดาษ A4 นะคะ ก็เลือกขนาด 3.4 มันก็จะเป็นแนวตั้งคล้ายๆ A4 ส่วนตอนนี้พื้นหลังของเราเป็นสีขาวใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกพื้นหลังได้ เยอะเลยนะคะ เลือกได้เลย อันนี้เป็นพื้นหลังที่แอปเขาให้มานะคะ หนูก็เลือกเอา ถ้าหนูอยากได้พื้นสีขาว หนูก็ไม่ต้องเลือกอะไร หนูก็กดแต่งรูปได้เลย หรือว่าหนูมีภาพพื้นหลังน่ารักน่ารักที่เซฟไว้ในโทรศัพท์แล้วนะคะ หนูก็กดยกเลิกตรงนี้ปุ่มเทาๆ แล้วกลับไปเลือกคำว่าอัลบั้ม เสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นรูปภาพที่อยู่ในโทรศัพท์เรานะคะ สมมติว่าครูเลือกรูปนี้ ครูเลือกรูปนี้นะคะ มันก็จะปรากฏขึ้นมา เสร็จแล้วให้กดคำว่าแต่งรูป ตอนนี้นะคะจะขึ้นเครื่องมือด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยจะเป็นเครื่องมือต่างๆ ตอนนี้นะคะมันจะขึ้นเป็น filter filter ก็คือเอาไว้ตกแต่งสีรูปภาพให้มันมีสีที่หลากหลายใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ต้องการ เราต้องการจะนำรูปภาพอาหารมาใส่ในใบงานนี้ แล้วก็พิมพ์ข้อความ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ให้เรากดตรงหัวใจอยู่ตรงแถบด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนดูแถบเครื่องมือด้านล่างนะคะ มันจะมีหัวใจอยู่ให้กดตรงรูปหัวใจ พอหนูกดเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นการ์ตูนเยอะแยะเลย ตรงนี้นะคะ มันคือสติกเกอร์ เราสามารถนำมาตกแต่งใส่ในใบงานเราได้นะคะ แล้วก็รูปภาพอาหารจีนที่เราหามาเนี่ย ก็สามารถนำมาแปะตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรานำรูปภาพอาหารจีนที่เรามีในเครื่องนะคะ มาตัดต่อลง นักเรียนต้องมีรูปภาพอาหารจีนในเครื่องก่อนนะคะ ไป search หาใน Google แล้วก็เซฟรูปภาพลงในโทรศัพท์เรา ตอนนี้นะคะครูจะเอารูปภาพอาหารจีนมาใส่ในใบงานอันนี้ทำยังไง ก็กดที่เครื่องหมายกรรไกร พอหนูกดเข้าไปแล้วนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านซ้ายนะคะ ให้หนูกดเครื่องหมายบวกเพื่อที่ว่าเราจะเพิ่มรูปภาพ พอหนูกดเพิ่มเข้ามาแล้ว มันจะขึ้นหน้าจออัลบั้มรูปภาพในโทรศัพท์เรานะคะ เราก็กดเลือกรูปภาพที่เราต้องการแปะลงไปในใบงานนี้ ของครูเป็นรูปเกี๊ยว ครูก็กด พอครูกดเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นรูปภาพที่ครูเลือกเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเลือก พอมาถึงตรงนี้แล้ว เราสามารถปรับขนาดของรูปภาพได้ตามใจชอบ โดยที่เราเลือกเครื่องหมายด้านล่าง ต้องการให้มันเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าต้องการให้เป็นวงกลม ก็กดตรงรูปวงกลม หรือว่าต้องการให้เป็นรูปเพชร ก็กดตรงรูปเพชรนะคะ หรือว่ากดตรงหัวใจก็เป็นรูปหัวใจ หรือว่าไม่ต้องการเป็นรูปอะไรเลย อยากให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมของเราเอง ก็กลับมาที่สี่เหลี่ยมนี้นะคะ สามารถปรับขยายได้ นักเรียนลองทำดูนะ สมมติว่าครูเลือกแล้วเอาประมาณนี้นะคะ ก็กดคำว่าต่อไป พอหนูมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ หน้านี้คือกรอบรูปของรูปภาพนี้ เราต้องการให้รูปภาพนี้มีกรอบรูปไหม อยากให้เป็นกรอบสีดำหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถเลือกเป็นกรอบอื่นได้ไหม ก็ได้ เป็นหัวใจ เป็นดาว สามารถเลือกขนาดของกรอบได้นะคะ ว่าอยากให้มันเล็กหรือว่าใหญ่ ก็เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้กรอบเลย หนูก็กดคำว่าไม่มีกรอบรูป แล้วก็เสร็จสิ้น รูปภาพที่เราเลือกเมื่อกี้ มันก็จะมาโผล่ที่ใบงานหน้านี้นะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราสามารถปรับขนาดรูปได้ ให้มันใหญ่ เล็ก หรือเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลย ตรงนี้นักเรียนสามารถออกแบบตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ของครูครูจะวางแนวเฉียงๆแบบนี้ ตอนนี้เราก็จะได้รูปภาพในใบงานเราแล้ว เราจะมาเพิ่มอักษรหรือข้อความให้กับรูปภาพนี้นะคะ ให้เรากดไปที่เครื่องหมาย เครื่องมือด้านล่างนะคะ ที่เป็นรูปตัว T กดเข้าไปนะคะ ตรงนี้หนูก็กดคำว่าข้อความต่อ พอหนูกดเสร็จมันจะขึ้นเป็นช่องให้เราพิมพ์ข้อความ สมมติว่าหนูต้องการพิมพ์คำว่าเกี๊ยวภาษาจีน เวลาหนูพิมพ์ภาษาจีนเนี่ย ครูเคยบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้เราไปเพิ่มแป้นพิมพ์ก่อน แป้นพิมพ์จีนนะคะ สมมติว่าถ้าหนูเพิ่มเสร็จแล้วนะคะ หนูก็เปลี่ยนภาษา ให้กดตรงนี้ ให้เลือกเจียนถี่พินอินนะคะ ที่เป็นภาษาจีนแถบแรกนะคะ ที่ครูกำลังเลือกอยู่ พอหนูกดเข้าไป มันจะเป็นหน้าตาแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องตกใจนะคะ เราก็พิมพ์พินอินของคำว่าเกี๊ยวลงไป คำว่าเกี๊ยวมีคำว่าอะไรบ้าง เจียวจื้อ เจียวก็คือตัว J I A O ใช่ไหมคะ J I A O แล้วก็จื้อ Z I เห็นไหมคะ มันจะมีภาษาจีนขึ้นตรงนี้เต็มไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยหนูต้องดูคำศัพท์ว่าคำว่าเกี๊ยวเนี่ยมันคือคำไหน แล้วกดเลือก คำว่าเกี๊ยวนะคะ ของครูมันจะขึ้นตัวแรกเลย ครูก็กดเลือก เห็นไหมคะ ในช่องข้อความที่เรากำลังพิมพ์อยู่ มันจะขึ้นคำว่าเจียวจื้อ เสร็จแล้วต่อไป ตรงนี้นะคะเป็นหน้าของฟอนต์ เราก็เลือกฟอนต์เลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นรูปภาพ ให้เราเลือกสีข้อความแล้วก็เลือกสีของขอบ ถ้าสมมติว่านักเรียนต้องการสีข้อความเป็นสีม่วง สีขอบเป็นสีเหลืองเข้ม หรือสีเหลืองอ่อนอะ ตรงนี้ขอบก็สามารถเลือกขนาดของขอบได้ ตอนนี้นะคะ ตัวหนังสือมันเล็กใช่ไหม ทำให้มันใหญ่ก็กดขยาย แบบนี้ได้ ถ้าอยากแก้ไข แก้ไขตรงนี้มันจะแก้ไขได้แค่สีกับฟอนต์เฉยๆนะคะ ถ้าแก้ไขข้อความเนี่ยมันจะแก้ไม่ได้ นักเรียนต้องพิมพ์เข้าไปใหม่ ตอนนี้ครูเลือกขนาดเท่านี้ละ แล้วก็ลากไปหาตำแหน่งที่เราต้องการที่จะวาง ต่อไปนะคะ พิมพ์เป็นพินอิน นักเรียนต้องไปเปลี่ยนแป้นพิมพ์ก่อนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะ เวลาหนูพิมพ์พินอินนะคะ ก็พิมพ์เหมือนภาษาอังกฤษทั่วไปเลย ยกเว้นคำที่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เจียวจือมีตัว J I แล้วก็เสียงอยู่บนเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจะอยู่บนตัว A ใช่ไหมคะ คือเสียงที่ 3 ดังนั้นก็ไปหาตัว A แล้วกดค้าง พอหนูกดค้างปุ๊บมันจะขึ้นตัว A ที่เป็นรูปแบบหลากหลายเลย แต่ว่าเสียงที่ 3 เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้แทนเป็นเสียง 3 แบบทิ่มขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้ตัวนี้แหละ แล้วก็พิมพ์ตัวอะไรต่อ O แล้วก็ Z I นะคะ แล้วก็ต่อไป เลือกอันแรกเลยนะคะ ตรงนี้ ปรับได้เหมือนกันเลย อยากวางตรงไหนก็วาง แล้วก็พิมพ์ความหมายไทยให้เรียบร้อย เปลี่ยนภาษา เกี้ยว เลือกฟอนต์ได้นะคะ เอาเป็นสีอะไรดีเอ่ย
เราจะมาเพิ่มเนื้อหากัน อันดับแรกเลย นักเรียนต้องมีเนื้อหาก่อน ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนเนี่ยได้ไปทำการค้นคว้ามาแล้ว ว่าเกี๊ยวเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยมีความสำคัญ หรือมีความเกี่ยวข้องยังไงกับคนจีนนะคะ
ไว้แล้วนะคะ เราก็เข้ามาดูว่าเราต้องการนำประโยคหรือย่อหน้าไหนนะคะ มาใส่ในใบงานเรา อันนี้ครูได้อ่านศึกษามาแล้วนะคะ ครูก็จะเลือกประโยคตรงนี้ เราก็กดคัดลอกนะคะ แล้วก็กลับมาที่แอปแต่งรูปภาพ ถ้าต้องการเพิ่มข้อความกดตรงไหนเอ่ย ให้กดตรงเครื่องหมาย T แล้วก็กดคำว่า T ข้อความ กดวาง แล้วก็ต่อไป เสร็จแล้วมาดูกัน เห็นไหมข้อความมันก็จะปรากฏขึ้น แต่เห็นไหมคะว่าข้อความเนี่ยมันตกบรรทัด อย่างเช่น ตรงนี้เห็นไหมคะสระไอไม้ม้วน มันต้องเป็นคำว่าใหม่ใช่ไหม แต่ว่ามันตกลงไปบรรทัดใหม่ ดังนั้นเนี่ย เวลาหนูจะเพิ่มประโยคยาวๆลงในใบงานนี้นะคะ หนูต้องค่อยๆเพิ่มทีละบรรทัด อ่ะ ตัวอย่างแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็กดทิ้งเลย เพิ่มทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เราก็เลือกส่วนที่ด้านหลังออกก่อนนะคะ ให้เหลือแค่ประโยคสั้นๆ แค่นี้ก่อน แล้วกดคำว่าต่อไป เลือกฟอนต์ ปรับ เสร็จแล้วก็กดกากบาทนะคะ มันก็จะไม่ตกบรรทัดนะคะ แล้วก็เลือกต่อเพิ่มข้อความ
สมมติว่าตอนนี้เราได้เนื้อหาละเรียบร้อย จริงๆต้องทำ 3-5 บรรทัดนะคะ มากกว่านั้นได้ไหมได้ เสร็จแล้วเราอยากตกแต่ง ถ้าหนูอยากตกแต่งใบงานนี้ให้มีความน่ารักหรือความสวยงามเยอะขึ้น หนูก็กดกลับไปที่หัวใจ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกสติกเกอร์ได้เต็มเลย
สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะคะ ก็คือกดตรงนี้ที่เป็นถุงสีเขียวมีหัวใจ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่มีทั้งเสียเงินแล้วก็ทั้งฟรีนะคะ ถ้าหนูไม่อยากเสียเงิน ก็กดคำว่าฟรีนะคะ ด้านบนของหน้าจอเนี่ยจะมีคำว่าสแตมป์ สแตมป์ก็คือสติกเกอร์ ส่วนคำว่าเฟรมเนี่ยก็คือกรอบรูปภาพ สแตมป์นะคะจะมีให้เลือกทั้งเสียเงินแล้วก็ทั้งฟรี ก็กดคำว่าฟรี FREE เข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกโหลดเยอะแยะเลย หนูก็เลือกเอาว่าหนูจะเอาอันไหนนะคะครูเลือกสแตมป์เชอรี่แล้วกัน เสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นให้เราโหลดฟรีนะคะ บางสแตมป์เนี่ยโหลดมาละสามารถใช้งานได้ตลอดชีวิตเลย แต่บางอันนะคะ เวลาโหลดมาเนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานอย่างเช่นใช้ได้ 30 วัน ใช้ได้ 90 วัน พอครบ 30 วันแล้วเนี่ย มันก็จะหายไปนะคะ ของสแตมป์เชอรี่ที่ครูโหลดมาตอนนี้ใช้ได้แบบไม่มีกำหนด ก็โหลดมา โหลดเสร็จแล้ว
ก็ไปดูที่ใบงานเรานะคะ ถ้าหนูอยากโหลดอันอื่นหนูก็กดโหลดได้นะคะ ส่วนด้านข้างเป็นเฟรม เป็นกรอบรูป ตรงนี้ก็มีให้เลือกเยอะแยะเหมือนกัน มีทั้งฟรีและเสียเงิน มีทั้งฟรีก็กดไปที่ฟรี แล้วก็ให้เลือกได้หลายอย่างเลย อันนี้ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูเองได้นะคะ กลับไปที่ใบงานเรายังไง ให้กดตรงเครื่องหมายกากบาทด้านบนขวาค่ะ กดออก ไปดูสแตมป์ที่เราโหลดมาซิมีอะไรบ้าง ตะกี้ครูโหลดของสแตมป์เชอรี่มาใช่ไหมคะ หนูก็มากดตรงนี้ ข้างๆรูปกรรไกร มันก็จะขึ้นสแตมป์เซตของเชอรี่ทั้งหมดเลย ก็เลือกเอา จะเอาลายไหนก็เลือกได้เลยนะคะ นำมาตกแต่ง น่ารักน่ารักสุดท้ายก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ
อีกเครื่องมือหนึ่งที่ครูยังไม่ได้สอนก็คือเครื่องมือที่เป็นรูปพู่กันนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างหัวใจกับเครื่องหมาย T ตรงนี้นะคะ เป็นพู่กัน นักเรียนสามารถใช้อันนี้เขียนด้วยลายมือของนักเรียนเองได้นะคะ เดี๋ยวหนูกดเข้าไปก่อนที่พู่กันเสร็จแล้ว มันจะขึ้นคำว่า Paint กดคำว่า Paint มันจะขึ้นเครื่องมือว่าแปรงรายละเอียดแล้วก็ยางลบ กดเข้าไปที่แปรงนะคะ มันจะมีสไตล์ของเส้นนะคะ รูปแบบของเส้นต่างๆ กดเข้าไปเลือกได้เลยว่าหนูต้องการให้ลายมือของเราเนี่ยเป็นเส้นสีแบบไหน ก็ลองกดเข้าไปใช้สักอันนึงส่วนที่เป็นวงกลมเนี่ยคือขนาดของแปรงนะคะ ถ้าอยากให้ใหญ่ๆ ก็คือวงกลมอันใหญ่สุด ลองเขียนดูนะกอไก่ โอ้โหเริ่มเลยใหญ่ไป ถ้าต้องการลบก็ใช้ยางลบลบ หรือว่าจะยกเลิก ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกแปลงเนี่ยก็เลือกตรงที่มันเป็นขนาดต่างๆถ้าอยากเขียนเองก็ลองเขียนดูนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า